สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องมะนะแล้วก็ เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวนะคะมื้อนี้ก็คือเสาร์วันพฤหัสบดีที่เจ็ดนะคะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเว้าเรื่องหมอลำม่วนๆก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนก็ติดตามไปเบิ่งคลิปช่องนั่นช่องนี้เบิ่งการไลฟ์สดหลายๆทีนะคะก็จะเห็นว่าอ่าวิถีชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในห่วงของเวลาพักผ่อนพักผ่อนในการทำงานแต่จริงๆเวลาเพิ่นในชีวิตประจำวันของเพิ่นก็ยังบ่ได้พักผ่อนเนาะยังมีการจัดมินิคอนเสิร์ตมีการเฮ็ดกิจกรรมนั่นนี่ให้พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งได้ชมได้แยงให้คลายคิดถึงเนาะค่ะเมื่อวานน้องอิงก็ไปทำบุญเนาะค่ะไปไหว้พระอ่าขอพรให้กำลังใจกับเจ้าของในการเริ่มต้นทำงานไปอ่าไหว้ศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะที่ห่างจากบ้านเพิ่นประมาณสิบกว่าโลเนาะที่เพิ่นเว้าให้ฟังประมาณสิบกว่าโลเพื่อขอพรขอกำลังใจการสร้างไอดอลเนาะค่ะของเพิ่นในไข่เพื่อการแสดงเป็นที่ฮักที่แพงเช่นเดียวกันนี่ก็คือสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจเนาะค่ะที่น้องอุ๋งอิ๋งกับกับครอบครัวหรือหลายๆคนที่นักแสดงต้องมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่หลายๆคนก็รอลุ้นได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะจับปิงปองบ่นะคะแต่ว่ามื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้จับปิงปองเนาะค่ะมีแม่หน่อยเพิ่นจับแต่ว่าเพิ่นก็แอบๆไว้ก็บ่ฮู้ว่าได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังไผมีโชคมีลาภเฮ็ดจังใดก็ซื้อก็ถือเพิ่นบอกพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็เห็นอ่าทางบอสโจเพิ่นก็เข้าไปห้องบันทึกเสียงเนาะค่ะมื้อวานนี้รักสาวหยังก็มักสาวรุ่นแม่สิบ่คะเนาะเพิ่นก็ไปฮ้องเพลงฮ้องบ่ได้อีหลาก็บอกให้พ่อโจว่าคันบ่ได้ก็ให้เอา <laughs> เพิ่นก็สิเว้าคือตอนสมัยที่เพิ่นเข้าห้องอัดใหม่ๆเนาะบ่ได้ก็เครียดก็ร้องไห้ก็ธรรมดานะคะเวลาทำงานมันเกิดความกดดันเกิดแรงกดดัน ตั้งใจแบบนี้แล้วมันบ่ได้ดังตั้งใจทุกคนก็สิเกิดอารมณ์เครียดนะคะผ่อนคลายก็ได้ร้องได้ไห้บางทีมันก็หายไปเนาะค่ะคือบางทีเรารู้สึกว่าเราบ่สบายใจเราร้องไห้มันก็สิได้อารมณ์นั้นมาเนาะค่ะก็กลับมา อัดต่อนะคะนี่ก็คือวิถีชีวิตแล้วก็นัดหมายของน้องอิงในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะในวันที่แปดบ่ค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะหรือจังไดเนาะมื้ออื่นแล้วก็มาถ่ายโปสเตอร์เนาะค่ะที่อุ๋งอิงจะต้องมาเฮ็ดกิจกรรมนี่ก็รอเบิ่งว่าอีหลาสิใส่ชุดสีใดเนาะคิดว่าน่าจะเป็นชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะเพราะว่าน้องใส่ชุดสีแดงแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ออร่า อ่าออกมาชัดเจนสวยงามน่ารักน่ารักตะมุตะมิตามวัยใสของของเด็กหน่อยนะคะ พวกเฮาผู้เฒ่าแหน่จักหน่อยก็เออแย่งเบิ่งอีหลาโอ้ยเป็นตาแพงแท้เนาะค่ะส่วนน้องมานะก็เพิ่นก็ไปห้องเนาะหัดหัดล่ำหัดล่ำหัดหยังก็หัดฟ้อนหัดอาเต้นนะคะแล้วก็อยู่ในการแสดงละคร เอ่อบ่ได้แสดงละครแสดงหมอลำเนาะก็เห็น อ่ามีบทมีบาทนะคะกับพี่ต้นน้ำยังเป็นผู้ล่ำอยู่เนาะบักหลาเฮาก็เป็นผู้หนึ่งนี่แสดงพากันอยู่ในบทหยังก็ตายบ่ <laughs> ตายถูกอ่าวางยาพิษในในขนมแม่นบ่คะก็พากันตายตายดนตายตายดนตายนานบ่พากันอยากลุกสงสัยสิหลับจริงๆบ่อันนี้ก็คือคำหยอกๆในกันเนาะค่ะเบิ่งกะแต่ละคนก็มีความตั้งอกตั้งใจเนาะค่ะตั้งอกตั้งใจในการแสดงบักหลาเฮาก็สู้ๆเด้ออ่าก่อนลำก็พ่อไก่เพิ่นก็โอ้ยนะคะครูไก่เพิ่นก็พยายามที่จะฝึกซ้อมให้น้องเนาะค่ะน้องก็เก่งได้ค่ะเนาะก็จำได้ตั้งหลายคุณครูแม่เหมียวเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่นะคะไลฟ์สดอยู่ก็เลยโทรหาน้องมานะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นส่งข้อความขอบคุณคุณครูมาคุณครูก็เลยโทรหาว่าบักหลาไปจังใดน้อเมื่อยบ่เนาะค่ะแล้วก็กำลังหยังก็อ่าจำก่อนลำได้บ่บักหลาก็บอกตอบคุณครูมาว่าจำได้อยู่ครับนะคะจำได้อยู่ครับก็ดีใจเนาะพ่อแม่ก็บ่ต้องหายห่วงเพราะว่านี่คือความสามารถพิเศษที่น้องมีถึงแม้ว่าจะอ่านหนังสือบ่เก่งบ่คล่องแต่ความพยายามมันมีนะคะมันก็จะเฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จบ่น้อยบ่น้อยหน้าไปกว่าคนอื่นคุณครูก็ได้โทรหาเพิ่นแล้วก็โอ๊ยดีใจพ่อพ่อแม่ที่เบิ่งไลฟ์สดก็ดีใจนำเห็นเสียงน้องอ่าเห็นภาพน้องแล้วได้ฟังเสียงน้องผ่านผ่านจอของคุณครูก็ดีใจเห็นแค่นี้ก็พอดีใจพอมีแฮงเนาะค่ะเป็นแรงใจให้กำลังใจบักหลาตอนนั้นก็บอกว่าอ่าขอตัวไปซ้อมเต้นก่อนนะคะเฮาก็จะเห็นว่าได้หลายช่องก็ถ่ายกิจกรรมต่างๆให้พวกเฮาได้เบิ่งม่วนๆไปนำกันแล้วก็ให้กำลังใจเนาะค่ะให้กำลังใจทุกคนอ่าให้ผลงานออกมาดีเฒ่าเงาะน้อยคุณครูก็เป็นขวัญใจเพิ่นเด้อเงาะเงาะน้อยนะคะ <laughs> คนก็มีสไตล์เนาะมี character ของเจ้าของตลกแล้วก็ครูว่าหน้าตาดีนะเป็นคนเท่ๆนะมีสไตล์ของของเจ้าของก็เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจน้องอยู่เด้อค่ะเด้อก็อยากเบิ่งว่าตลกอ่าของปีนี้จะออกมาในรูปแบบใดนะคะเพราะว่ามีคนมาสมัครเพิ่มเติมเนาะค่ะมีคนมาสมัครมาอ่าอย่างก็มีสมาชิกใหม่ขึ้นมาบางทีวงการของการแสดงทางตลกก็น่าจะดีขึ้นกว่าทุกๆปีแล้วก็สิม่วนขึ้นเนาะค่ะเนาะอันนี้คืออ่าเรื่องราวที่ผ่านมานะคะคุณครูแม่เหมียวกะมื้อนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะด้านหลังนี่ฝนตกค่ะเมื่อคืนฝนตกอ่าไปปรอยทั้งคืนบ่ได้บ่ได้ตกแฮงก็เฮ็ดให้อากาศสดชื่นเป็นเช้าวันใหม่ที่อ่าท้องฟ้าแจ่มใสอากาศสดชื่นแจ่มใสเริ่มต้นการทำงานอย่างสนุกสนานมีความสุขเว้าเรื่องหมอลำคุยกันม่วนๆนะคะก็อวยพรให้พ่อๆแม่ๆทุกคนอ่าทำงานมื้อนี้ได้อย่างมีความสุขประสบความสำเร็จบ่ให้ติดขัดหยังในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งน้องมานะหรือนักแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ก็ขอให้ราบรื่นนะคะแล้วก็แสดงทุกอย่างได้บ่ติดขัดบ่ขัดบ่ข้องทุกคนไผสิไปถ่ายโปสเตอร์นะคะมื้อนี้ก็เห็นบักหลาว่าเลือกชุดไว้เนาะค่ะเป็นชุดสีแดงเนาะค่ะหรือชุดสีน้ำเงินก็รอลุ้นเบิ่งนะคะแต่ว่าคุณครูเห็นเพิ่นบอกไว้ว่าเพิ่นจะเลือกชุดสีแดงเพราะว่าออร่าเพิ่นก็จะขึ้นนะคะก็เอารอรอเบิ่งรอรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่าจะเป็นแบบใดเริ่มต้นวันนี้ในการทำงานที่สดใสนะคะคุณพ่อๆแม่ๆทั้งหลายสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ